ขึ้นมากลับกลับมาอีกเธอหนึ่ง
กลับมาเยี่ยมบ้านเก่าบ้านไปอย่างหนึ่งบ้าน
ก็ดีใจอยู่กลับมาเยี่ยมบ้านเก่าอีหลา
ค่ะ
ว่างันลองเพลงยังก่อ
เอ่อดาราคืนเดียวค่ะ
ดาราคืนเดียว
ค่ะ
อีหลาป้าม้วนมวนหูจัก
หูจัก
ไม่
หนูจักบ่เพลงดาราคืนเดียว
รู้จักค่ะ
ตีเจ้าของเพลงตายแล้วตัวลูก
เอาอีนั่นมันตายแต่หึง
ตายจังไดข่อยคือบ่ได้ข่าวเดี๋ยวนี้
อีอ้วนอ้วนแหม
โอ้ไม่ยังอ้วนๆแล้วตายแล้ว
เออจะผู้ร้องเพลงดาราคืนเดียวน่ะตายแล้ว
มันสาวเฮ็ดพอนั่นติ
แม่
โอ้ย
เจ้าจำผิดคนบ่เพลงไม่แง่เป่าเด้นั่นลาลักขึ้นเดียว
โอ้ยยืนโคโม่หมาอยู่นี่แม่
โอ้ยคนหมคน
เออเขาเขาโม่คนบ่
แม่หนูขอโทษค่ะหนูนึกว่าแม่รถตายแล้วไม่ใช่อ้วนอ้วน
ว่าท่านไม่ใช่ไม่ใช่นั่นเราไปเมืองนอกแล้ว
ตีไม่ใช่นั่นแหมอีอ้วนอะไรไหม
อันเฮียแตกๆกันสิออกมาหลายๆนั่นบ่
แม่จักเทียดูอีอ้วนดู
อีอ้ว
นี่มึง
เออเออเออ
ว่า
พันโทอีสัตว์ชั่วอัปปี
เออเออ
อีนางกาลี
เออ
อีเลี้ยงบดเชียง
นี่
มึงไปให้เขาสิ
เออ
ฮะ
เอาเขาสีใส่
เอาอาสันเขาบอกเองก็ได้สอง
นี่แหละนี่นี่แหละนี่แหละไม่ใช่อันนี้แหละสมัยคอยบ่ได้อยู่
เห็นป่ะดิ
สั่ง
คนล่างคนล่าง
คุณล้าน
เออ
คุณล้านกับมาพอดี
เออ
ย้อนย้อนตำนาน
ย้อนตำนานนะคะ
จ้ะ
ตำนานแนวไหน
เอาสิเดี๋ยวเด้อ
มือนั่นอันอันนั้นถล่มทับพ่อตายเลยเฮ็ดผิดกฎ
เดี๋ยวเอาสิ
เฮ้ย
อุ้ย
แม่นางอัวกลับมาแล้ว
เออ
มา
คนล่างกลับมาแล้ว
ค่ะ
กูที่เป็นนางอัวให้
เฮ้ย
คุณย่า
ฮะ
ไม่คือ
เออนั่นร้านมันไม่คือ
คุณย่าต้องเป็นต้นไม้
โอ้ย
ว่าละคืออยู่คือนางวัวอยู่คือตอนเราผูกข้อตายแล้วเห็นไหม
เขียวเขียวๆนั่นสิละตอนเขียวเขียวๆบ่ตอนเสียกหัดข้อแล้วเลยเขียว
วันนี้วันครบรอบสองปี
จ้ะ
น้องความเป็นน้องอ๊ะอายสกุณาพรที่ก้าวเข้าสู่บ้านหมอลำเสียงหกเก้าขอมาสู่ความเป็นลูกพ่อนก หลานย่านุหลานลุงออดนะครับ วันนี้แฟนคลับก็เลยฝากเค้กมาให้
โอ้
แต่ว่าเป็นเค้กไอติม
เอาแม่นละไล่เบิดเราตีหัวหน้าก็ร้องไล่ว่าสันเที่ยกูสิได้ออก
แต่ว่ามันเป็นเค้กไอติม
อ้างแต่ว่าเป็นเจ้าของว่องร้องว่าสันจนไอติมกูละไล่เบิดแล้ว
มันเฮียใช่ฉันเปลี่ยนเบิดเลยโอ้แม่โอ้ยกูว่าสิซึ่งว่าสันจะว่าถือเค้กออกมาเอียง
แฮะ
เค้กจังไหนจังเตี่ยลงเตี่ยลงสั่น
ก็เค้กไอติมเนาะมันกันละลายเนาะ ก็ถ่าแต่หกโมงแรงพุ่นแม่
พี่น้องคะนะคะนี่คือความประทับใจความอบอุ่นนะคะของ ครอบครัวเสียงวีหก ที่น้องอาอายนะคะได้มา อาอยู่ร่วมชายคานะคะกับอ้อมกอดของพ่อนกพงศกร นะคะในโอกาสนี้นะคะเนื่องในเป็นวันสำคัญเนาะนะคะก็ขออนุญาตเรียนเชิญคุณย่าหอยนะคะได้ขึ้นมาคุณย่าลำด้วยนะคะเรียนเชิญ หน้าเวทีนะคะด้วยความเคารพค่ะ
จ้ะแล้วก็ก่อนอื่นก็ขอบคุณแฟนคลับแฟนเพลงที่ฝากเค้กมานะครับแต่ต้องขออภัยด้วยนะครับ มันเละ
มันตามสถานการณ์
มันเป็นเค้กไอติมอะไรนะ
มันละลาย
นะครับ
มันละลาย
ก็ต้องขอบคุณไปยังแฟนคลับ เอฟ ซี ที่คอย support
แต่ไอติมไม่เป็นใจ แต่เราก็มีใจเหมือนเดิมนะครับขอบคุณ
มาอาไม่แม่แตง
อาไม่
เชิญ
คนแม่คุณย่าแตงด้วย
เชิญย่าแตงด้วยค่ะเชิญค่ะ
คุณย่าแตง บางเที่ยกะให้กระด้าหลาน
ด้วยความหัก
ด้วยความหัก อีหลีเพราะว่า
ด้วยความปรารถนา
ไม่อยากให้หลานเป็นแบบนั้นไม่อยากให้หลานเป็นแบบนี้
เห็นหลานผู้อื่นเป็นจังสั้นเห็นหลานผู้อื่นเป็นจังสี่
แพง
ย่าคะ
คะ
หนูขอพูดก่อนแล้วหนูจะเอามาลัยออก
จ้ะโอเคค่ะ
ค่ะขอบคุณมาลัยจากป้าบีนะคะขอบคุณมาลัยจาก พ่ออ่านให้หน่อยค่ะ
ขอบคุณทีม support เครื่องประดับนะครับแม่กบนะครับแล้วก็แม่ออนแม่อ้อนแล้วก็น้องกิฟนะครับผม เดี๋ยวพอบท
ค่ะ
เอาเค้กไปไว้รถใหญ่ ก็เลยต้องเจ้า เอาเค้กไปไว้รถ
เออรับก่อน
อันรับเอาแน่ล่ะเพราะเป็นพิธีแม่จิประเคนให้
รับ
ประเคน
จะได้หลานบ่แม่นพระ
จะได้รับไว้ซื่อๆอย่าว่าประเคนว่าเป็นพระ
เค้กจังไหนบ่แม่นเน้นหน่อย
ขอบคุณทุกความรักความเมตตานะคะที่มอบให้กับน้องอาอายจากวันแรกจนถึงวันนี้นะคะน้องก็มีความเรียกว่าพัฒนาการที่ดีขึ้น ความสามารถมากขึ้นก็ด้วยความรัก การโอบกอดจากบอสนกบอสนุนะคะและครอบครัวของเสียงวิหกด้วยนะคะความเมตตาจากพี่น้องแฟนเพลงเสียงวิหกด้วยนะคะในโอกาสนี้นะคะก็